นายกห่วงความปลอดภัยประชาชนจากสัตว์ช่วงอากาศร้อน ขอให้ระวังตนเอง บุตรหลาน ไม่ให้ถูกสุนัข แมว กัด ข่วน ลดความเสี่ยงรับเชื้อพิษสุนัขบ้า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ห่วงพี่น้องประชาชน จากสภาพอากาศที่ร้อนมากในช่วงนี้ ไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพประชาชนเท่านั้น ยังรวมถึงความปลอดภัยจากสัตว์ด้วย ข้อมูลระบบสารสนเทศ เพื่อการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้า กรมปศุสัตว์ ได้มีการรายงานสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า ณ วันที่ 15 เมษายน 2565 ปรากฏรายงานผลบวกโรคพิษสุนัขบ้า 30 วันย้อนหลัง ตั้งแต่ 16 มีนาคม ถึง 15 เมษายน 2565 ได้แก่จังหวัดสงขลา ผลบวก 57.15% และอีก 3 จังหวัดคือสมุทรปราการ พะเยา ชลบุรี มีผลบวกจังหวัดละ 14.29% ขณะที่ 10 อันดับพื้นที่เกิดโรคพิษสุนัขบ้าสูงสุด 30 วันย้อนหลัง ตั้งแต่ 16 มีนาคม ถึง 15 เมษายน 2565 ได้แก่จังหวัดสงขลา สมุทรปราการ พะเยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก นอกจากนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ยังได้รายงานว่าในปี 2565 นี้มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว 1 คน เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดชลบุรี โดยมีประวัติสัมผัสกับสุนัขของเพื่อนบ้านที่นำมาฝากเลี้ยงข่วน ข้อแนะนำขอให้ประชาชนระมัดระวังตนเองและบุตรหลาน ไม่ให้ถูกสัตว์เลี้ยงกัดหรือว่าข่วน เพราะมีความเสี่ยงอาจทำให้ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสสุนัขหรือแมวที่ไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนที่แน่ชัด เพื่อลดความเสี่ยงการรับเชื้อพิษสุนัขบ้า ขณะที่กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการในการควบคุมป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดต่อเนื่อง พร้อมขอความร่วมมือผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงทุกคน เลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบ รวมทั้งให้พาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปีละ 1 ครั้ง